ครับ สวัสดีครับ มาพบกับเอกอีสานพระเครื่องอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ ภาพใหม่ๆภาพเก่าๆนะครับ อาจทุกท่านจะไม่เคยรู้ อาจทุกท่านจะไม่เคยเห็นก็ได้นะครับ ครับ มาดูกันเลยนะครับว่า มีพระแบบไหนบ้างรุ่นไหนบ้าง ที่ทุกท่าน ยังไม่เคยรู้ยังไม่เคยเห็นนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับ ครับมาดูองค์แรกนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับ ครับองค์นี้นะครับจะเป็นคล้ายๆเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเขาเรียกว่าพิมพ์ผงพายกุมารนะครับ ทำมาคล้ายๆกันนะครับ เหมือนหลวงปู่ทิมหลวงพ่อทิมมากเลยนะครับหลวงปู่ทิมมากเลยนะครับ เป็นพระขุนแผนนั่งนะครับ แล้วก็มีพระอะไรนะครับ อันกุมารนะครับ กุมารนอนอยู่นะครับ ครับ คล้ายๆมากเลยนะครับ ถ้าใครดูก็อาจจะว่าเป็น หลวงปู่ทิมก็ได้นะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้จะเป็นพระ อันวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ พระวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ เดี๋ยว นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องนะครับ กล่องมาจากวัดนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับ จะแกะมานะครับนี่ครับ เป็นเขียนว่านะครับเมตตาค้าขายมหาลาภนะครับ เป็นพิธีพุทธาภิเษกนะครับ หลวงพ่อ วัดโสธรวรวิหาร วรวิหารวรมหาวิหาร ครับ ถ้าผมอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็เป็น สมทบกองทุนนะครับการศึกษานะครับ รุ่นนี้นะครับที่ผมนี่นะครับผมได้มาแบบผ้าบ้านๆนะครับ ได้มาเป็นกล่องๆอย่างนี้นะครับ ครับมาดูกันนะครับนี่ครับเป็นของนี่ครับ วัดหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ พลิกดูด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยข้างใต้ก็จะตอก อะไรสักอย่างนะครับ ตอกบาร์โค้ดไว้นะครับ อยู่ด้านใต้นะครับ ชัดไหมเนี่ย ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ จัดสร้างปี57นะครับ ใหม่ๆนะครับ57นะครับ เป็นพระใหม่นะครับ พระใหม่น่าเก็บนะครับ จัดสร้างปี57นะครับ หลวง วัด โสธรวรวิหารเหรอ ผมอ่านถูกหรืออ่านผิดไม่รู้นะครับ ครับเดี๋ยวนะผมจะเก็บต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นนี้นะครับ สมเด็จ พระสมเด็จนะครับ หรือว่าพระเขาเรียกว่าพระสมเด็จนะประมาณนั้นผมคิดว่านะครับ หรือทุกท่านจะเรียกว่าพระอะไรนะครับ เป็นสามชัดขึ้นมาก็เหมือนคล้ายๆพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จรัศมีนะครับ ผมจะเรียกอย่างนี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดพูดถูกขออภัยนะครับ ครับ พระสมเด็จรัศมีนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อของหลวงพ่อสุทัศน์นะครับ วัดกระโจนนะครับวัดกระโจนทองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่า หลวงพ่อสุทัศน์นะครับข้างใต้นี่นะครับ ข้างล่างก็จะเขียนชื่อวัดนะครับ วัดกระโจนทองนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นคราบนะครับคราบอันคล้ายๆว่าคราบว่านคราบผสมอะไรสักอย่าง ฟูขึ้นมานะครับ ตามองค์พระนะครับ แล้วก็เส้นนี้นะครับผมจะพูดให้ฟังนะครับ เส้นกรอบกระจกนะครับ ที่เป็นกรอบกระจกตรงนี้นะครับ จะเส้นจะแตกนะครับ เป็น2เส้น3เส้นนะครับ เส้นเล็กๆคมๆนะครับ ที่ท่านเห็นท่านก็สังเกตดูนะครับ นี่นะครับจะแตก ดูตามผมนะครับ ถ้าท่านมีนะครับ ท่านมีนะครับ ช่วงนี้จะแตกเยอะนะครับ ช่วงข้างบนตรงนี้นะครับ จะแตก2-3เส้นนะครับ เป็นเส้นกรอบกระจกนี้นะครับ ที่เป็นเหมือนกอไก่นะครับ โค้งมาอย่างนี้นะ ตามโค้งนี้นะครับ นะครับ ก็คิดว่าน่าจะจัดสร้างปีพ.ศ. 2525 นะครับ รุ่นนี้นะครับ ครับต่อมานะครับ ก็จะเป็นนี้รุ่นนี้ผมได้มา2องค์นะครับ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทโธนะครับ เนี่ยครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ออกวัดนั้นนะครับ ออกวัดพยัพนะครับ ออกวัดพยัพนะครับ รุ่นนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อทองแดงพ่นทรายทองนะครับ หรือพ่น หรือกระไหลทองนะ ประมาณนั้นนะครับประมาณน่าจะเป็นกระไหลทองนะครับ น่าจะเป็นกองทองแดงกระไหลทองนะครับ แต่กระไหลทองนี่หนาตึ๊บเลยนะครับ สวยสวยสวยมากเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับเดียบ สวยมากนะครับ อันนี้ได้มาพร้อมกล่องนะครับ ได้พร้อมกล่องนี้นะครับ นี่นะครับกล่องครับ นี่นะครับ รุ่นคูณบารมีบุญคุณ ปี55นะครับ นี่นะครับ2555นะครับ อันนี้เขียนว่า สร้างพระอุโบสถหินอ่อนนะครับ วัดพยัพนะครับ วัดพยัพ โห นี้อุโบสถหินอ่อนนะครับ รุ่นนี้นะครับ สร้างอุโบสถหินอ่อน ผมได้มาสององค์นะครับนะครับ กล่องนะครับ กล่องพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้นะครับดูดิครับโอ้โหชัด โอ้โหสวยสดงดงามนะครับ พระที่ลูกศิษย์จัดสร้างหรือวัดจัดสร้างนะครับ ยุคสมัยนี้นะครับ ทำเหมือนหลวงพ่อมากนะครับ ทุกวันนี้นะครับ น่าจะเกน่าจะไม่ค่อยได้นะครับ ทุกวันนี้นะครับ พวกเหรียญนะครับ เหรียญ ใครจะปลอมเหรียญเนี่ย จะเกเนี่ยครับยากนะครับ ครับ ผมจะเก็บกันนะครับ จัดเก็บผมก็จะเก็บนี่ครับเก็บไว้อย่างนี้นะครับ ได้มาอย่างนี้ก็เก็บอย่างนี้นะครับ ผมก็เป็นเก็บอย่างนี้นะครับ รักษาแบบเหรียญไม่ให้โดนอากาศไม่ค่อยโดนอะไรนะครับ นี่ก็อันนี้ก็ถัดไปนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับดูนะครับ มวลสารมีเม็ดอะไรสักอย่างนะครับระยิบระยับนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแร่ น่าจะเป็น เหล็กไหลนะครับ ประมาณนั้นความคิดผมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อชานหมากหรือเนื้อว่านนะครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้อาจารย์นะครับนี่ครับด้านหลังก็จะมีตะกรุดฝังนะครับ สวยสดงดงาม อีกองค์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จ น่าจะ7 1 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ชั้นนะครับ สมเด็จ9ชั้นนะครับ ดูดิครับ แต่ผมไม่ทราบนะรุ่นนี้ผมยังไม่รู้นะว่า อันนี้หลวงพ่ออะไรสร้างนะครับ ผมยังไม่รู้นะครับ หลวงพ่ออะไรปลุกเสกนะครับ ผมยังไม่รู้นะครับ ก็ให้ทุกท่านได้ศึกษา ดูไปด้วยกันนะครับ เผื่อทุกท่านรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ว่าหลวงพ่ออะไรนะครับด้านหลังก็จะเป็นยัน ไม่มีเป็นลางๆนะครับนี่นะครับ เป็นลางๆนะครับ ยันลางๆนะครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นนี่ครับ พระสมเด็จนะครับ อันนี้จะเป็นมวลสารนะครับมวลสารพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ดาราสร้างนะครับ รุ่นนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นเหลือกินเหลือใช้นะครับ รุ่นเหลือกินเหลือใช้รวยๆนะครับ อันนี้จะเป็นคาบ ว่านขมิ้นนะครับคาบว่านขมิ้น คาบว่านขมิ้นนะครับ อันนี้จะเป็นลูกศิษย์เอามาทำเองนะครับ ลูกศิษย์เอามาใส่เองนะครับ อันนี้นะครับ ว่านขมิ้นนะครับ อันนี้จะเป็นดารานะครับสุรพงษ์ อะไรนะเขาเรียกว่า สุรพงษ์ชาตรีนะครับเป็นคนจัดสร้างนะครับ รุ่นนี้นะครับ ทุกท่านเคยเห็นหรือเปล่าครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูว่านดูอะไรนะครับ ดูนะครับ มวลสารนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น พระสมเด็จนะครับ สุรพงษ์ชาตรีจัดสร้างนะครับ อันนี้จะน่าจะออกวัดนะครับ วัดระฆังนะครับ อันนี้น่าจะออกวัดระฆังนะครับ อันนี้น่าจะออกวัดระฆังแต่ สุรพงษ์ชาตรีนะครับ จัดสร้างนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเอากล่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ กล่องนะครับเนี่ยครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับเนี่ยครับรุ่นเหลือกินเหลือใช้นะครับ รวยๆนะครับ สุรพงษ์ชาตรีนะครับเนี่ยครับ เป็นคนจัดสร้างนะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าใครมีก็เก็บไว้นะครับรุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าจะหายากอยู่นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะหายากแน่นอนครับมีว่านผมว่าว่านขมิ้นแน่นอนครับเพราะว่ามีกลิ่น คล้ายๆขมิ้นเหลืองๆนะครับ ครับ ก็จะเก็บใส่กล่องไว้เดิมๆนะครับ ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเนี่ยครับพระอันนี้ครับ อันนี้นะครับจะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ <coughs> ของวัดนะครับ บางองค์จะไม่มีปิดทองนะครับยังไม่มีปิดทองนะครับ นะครับแดงๆแล้วก็มาปิดทองครั้งหนึ่งนะครับ ครับพระรุ่นนี้นะครับจะเป็นเนี่ยครับข้างหลังก็จะเขียนว่า หลวงพ่อเพชรนะครับ วัดสองพี่น้องนะครับวัดสองพี่น้องนะครับ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อมันปูนะครับเนื้อมันปูนะครับ ครับ ออกวัดสองพี่น้องนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับเนี่ยครับ โหดูนะครับมวลสารนะครับผมก็ซีลไว้อย่างนี้นะครับซีลเก็บไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาส่องเราจะส่องดูง่ายนะครับถ้าเราใส่ถุงอย่างนี้นะครับ ถ้าเราใส่ถุงนี้นะครับจะส่องผ้ายากนะครับ จะส่องผ้ายากถ้าเราซีลแบบนี้นะครับ เราก็จะจับพระมาส่องดูง่ายแล้วก็จับพระก็ไม่โดนเหือโดนอะไรโดนลมด้วยนะครับ แล้วพระก็จะอยู่คงเดิมนะครับนะครับแต่ ถ้าไม่มีเงินอัดกรอบพลาสติกนะครับแล้วก็ซีลไว้อย่างนี้นะครับ พระก็จะอยู่แบบ คงไม่โดนฝุ่นนะประมาณนั้นนะครับ ครับ อันนี้ได้เป็นพิมพ์พิเศษนะครับเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับพิเศษเพราะอะไรนะครับเพราะว่า อันนี้นะครับปิดทองครับปิดทองทั้งองค์นะครับ ปิดทองทั้งองค์นะครับ เนื้อมันปูนะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับ วัดสองพี่น้องนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ ครับต่อมานะครับจะเป็นพระกุนะครับ บางคนก็ว่าพระของอะไรนะครับบางขุนพรหมนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับพระอันนี้จะเป็นพระกุนะครับ พระเรียกเขาว่า พระกุวัดไผ่ล้อมนะครับวัดไผ่ล้อมนะครับจังหวัด ปทุมธานีนะครับไม่ใช่จังหวัดระยองนะครับจะมีปทุมธานีแล้วก็ ระยองนะครับที่เป็นวัดชื่อวัดเดียวกันนะครับ ชื่อวัดเดียวกันอันนี้จะออกเป็นพระกุนะครับเนี่ยครับอันนี้จะเป็นคาบกุของวัดไผ่ล้อมนะครับ แล้วก็สังเกตซุ้มขอบกระจกนะครับจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นเหลี่ยมคมๆนะครับ ดูนะครับ อันนี้วัดของวัดไผ่ล้อมนะครับ ใครก็บางคนก็จะตีอาจจะไปตีบางขุนพรหมก็ได้นะครับเพราะว่าเนื้อท่านจะออกไปส่วนทางโซนบางขุนพรหมนะครับ อันนี้จะเป็นกูวัดไผ่ล้อมนะครับ ที่แตกกูแล้ว ท่านก็ทำใส่กล่องแจกนะครับให้ลูกศิษย์ ลูกหาได้บูชานะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้น่าจะออกจากวัดนะหลักพันเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคาบกุนะครับคาบ กุของวัดไผ่ล้อมนะครับ ปัก ดูนะครับ ขาวจั๊วะใหม่กิ๊กนี่นะครับ ว่าเราซีลเก็บอย่างนี้นะครับอากาศก็ไม่โดนนะครับถ้าเราจับแบบเปื่อยๆอย่างนี้นะครับเหงื่อตามนิ้วตามอะไรเรานะครับก็จะซึมเข้าไปในองค์พระแล้วก็ จะทำให้ดูเหมือนกับคราบแป้งก็จะหลุดไปมันก็จะเป็นเหมือนมันวาวๆนะครับก็เลยดูไม่ค่อยสวยนะครับ ครับ ก็เราซีลเก็บไว้อย่างนี้นะครับ จะคงสวยอยู่เหมือนเดิมนะครับประมาณนี้นะครับ ครับ กูว่าแผ่นล้อมก็ผ่านไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็น พระทางจังหวัดเลยนะครับอันนี้จะเป็น ลูกอมชานหมากนะครับของหลวง ปู่ถ่อนนะครับหลวงปู่ถ่อนนะครับ หลวงปู่ถ่อน วัดศรีอภัยวันนะครับ วัดศรีอภัยวันถ้าผมพูดผิดพูดถูกเอาพอไว้นะครับ ชื่อวัดนะครับท่านจะออกแบบชมพูชมพูหน่อยนะครับ ถ้าสะเก็ด ทองออกนะครับข้างในก็จะเป็นเนื้อชมพูแดงๆนะครับถ้าโดนเหงื่อท่านจะกลับเป็นแดงนะครับ ครับ ท่านนะครับ เขาพูดกันมานะว่า หลวงปู่ท่านนะครับ เก่งทาง เทศนาด้วยนะครับเทศนา สายกรรมฐานนะครับรุ่นนี้นะครับของท่านนะครับ ท่านเป็นสายกรรมฐานนะครับ หลวงปู่ถ่อนนะครับ วัดศรีอภัยวันนะครับ จังหวัดเลยนะครับ นะครับ ท่านเป็นสารกรรมฐานนะครับสายกรรมฐานนะครับ อันนี้ ลูกอมชันหมากนะครับ ต่อไปก็น่าจะหายากนะครับ ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นพระนี้ครับออกจากกล่องนะครับ พระพุทธ กาญจนาพระพุทธกาญจนาสยาม ภูมิ อะไรวะ ภูมิ โอ้ยผมอ่านหนังสือไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับขอโทษนะครับ ถ้าใคร นั้นก็ อย่ารำคาญผมนะครับผมอ่านหนังสือไม่ค่อยออกนะครับ เรียนไม่จบไม่ค่อยสูงนะครับ สยามภูมิ สยามนภูมิ สยามภูมิ อ่านหนังสือไม่ค่อยออกก็อยากอายชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ นี่แหละครับ โทษที่ไม่ตั้งใจเรียนนะครับ ผมโทษเจ้าของเองนะครับ หรือว่าสมองผมไม่ไปก็ไม่รู้นะครับ ครับ ต่อมาก็มาดูพระองค์นี้นะครับ พระองค์นี้จะเป็นพระแบบกาญจนาพิเศษนะครับ เพราะว่า จะมีตาเนี่ยครับ ตาหลวงนะครับ นะครับ50นะครับ นะครับ ตาหลวงนะครับ ด้านหลังก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูเดี๋ยว ฝังทองอะไรตดเหรียญคล้ายๆทองแดงนะครับ หรือ อะไรไม่รู้นะครับ สวยมากนะครับ ดูเดี๋ยว ดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้พระบ้านนะครับ ได้มาแบบบ้านๆเลยนะครับ เป็นพระ คล้ายๆยืนแบบเหมือนพระ25ศตวรรษนะครับ นะครับ คล้ายๆกันนะครับ ครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เวียนหัวกับผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมถ่ายเองนะครับ ไม่มีตากล้องนะ ถ่ายเองนะครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็น พระกีบบัวนะครับ พระกีบบัวหลวง พระกีบบัวหลวงปู่สิทธิ์ หลวงปู่ศิลป์นะครับ หลวงปู่ศิลป์นะครับ กีบบัวหลวงปู่ศิลป์นะครับ เนี่ยครับ เก่ามากนะครับ มีว่านมะขามขึ้นเหมือนพระ อันนั้นเลยครับ เหมือนพระซุ้มกอนะครับ จะเป็นข้ามน้ำ ข้าม ว่านมะขามนะครับ ครับ อันนี้เขาเรียกว่าพระกีบบัวนะครับ ถ้าใครมีนะครับ ก็ดูตามผมนะครับ ก็เก็บได้นะครับ อันนี้พระกีบบัวหลวงปู่ศิลป์นะครับ วัดบรรลือธรรมนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ องค์นี้นะครับ จะเป็นคล้ายๆนี่ คล้ายๆจะมีเก็บ คล้ายๆขาวๆนะครับ มีขาวๆนี่ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ อะไรไม่รู้ครับ ขาวๆเป็นจุดๆๆนะครับ ครับ หลวงปู่ศิลป์ หลวงปู่ศิลป์นะครับ วัด บรรลือธรรมนะครับ จังหวัด อยุธยานะครับ ครับ ถัดมานะครับ ดูนะครับ จำพิมพ์นะครับ จำพิมพ์ไว้นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นพระอันนั้นนะ พระอันอะไรนะ เจ้าสัวนะครับ คล้ายๆพิมพ์เจ้าสัวนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ จะเป็นพระกีบบัวนะครับ ครับ ต่อมานะครับก็จะใกล้จะหมดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเนี่ยครับหลวงพ่อพระไสยนะครับ เนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะครับรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อพระไสยนะครับ วัดโพชัยนะครับหนองคายนะครับ2541นะครับ กล่องเดิมๆเลยนะครับ ได้มานะครับ อันนี้ได้มาบ้านๆเลยนะครับผ้าบ้านๆเลยนะครับ ได้มาผ้าบ้านๆเลยนะครับ แกะไม่ได้นะ เดี๋ยวนะครับ ถ่ายเองแกะเองนะครับ เดี๋ยวนะครับ โทษทีนะครับ อึ๊บ นะครับ ครับ ครับ ต่อมานะครับจะหมดแล้วนะครับหลวงสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่นะหรืออกนูนใหญ่นะครับ อันนี้นะครับ แต่ไม่ใช่พระกุนางพญานะ อันนี้จะเป็นพระหลวงปู่แหวนนะครับ หลวงปู่แหวนนะครับ หลวงปู่แหวนเป็นคนสร้างนะครับ หลวงปู่แหวนไหนไม่ใช่หลวงปู่แหวนอัน จังหวัดทางเหนือนะครับ ไม่ใช่เชียงใหม่นะครับ อันนี้หลวงปู่แหวนสกลนครนะครับเนี่ยครับ แล้วก็เขียนไว้นะครับ แสดงว่าเจ้าของเดิมๆท่านที่แบ่งไม้ผมนะครับ กลัวลืมนะครับ ที่ท่านก็เลยเขียนไว้นะครับ ปู่แหวนนะครับ ชื่อวัดนะครับ หลวงปู่แหวนวัดหนองนกกดนะครับนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์พิเศษที่วัดจัดสร้างนะครับ ที่หลวงปู่ท่านจัดสร้างนะครับ ใครมีก็เก็บไปนะครับเนี่ยครับ อย่าคิดว่าเป็นพระใหม่อย่างนี้ จะไม่ดีนะครับ จะไม่ดีแต่ดีดีดีสุดๆนะครับ อันนี้นะครับ พุทธคุณสูงนะครับ พุทธคุณสูงมากนะครับ นะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำหนิหน่อยนะครับ เป็นบินๆหน่อยนะครับ เหมือนคล้ายๆว่าท่านกดแล้วก็ บิขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็จะขูดๆหน่อยนะครับ นะครับ จะเป็น พระนางพญานะครับ อกนูนใหญ่นะครับ หรือพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับ เอกลักษณ์ของท่านก็จะนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะด้านหลังนะครับ ก็เขียนเจ้าก็จะพิมพ์ไว้ว่า บูชาธรรมนะครับ บูชาธรรมเนี่ยครับจะเขียนไว้นะครับ ตามจริงก็จะเขียนไว้วัดป่าหนองนกกดนะครับนะครับไอ้หนองนกกดนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมที่พี่ชายเขาแบ่งมาให้ผมนะครับ ก็จะเขียนชื่อไว้นะครับ กลัวลืมนะครับว่า หลวงพ่ออะไรจัดสร้างนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงปู่แหวนนะครับ สกลนครนะครับ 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 วัดหนองนกกดนะครับ ครับ ก็ หมดไปอีกชุดแล้วนะครับ ที่ผมได้มา พระได้มาแบบบ้านๆนะครับ ครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe นะครับ แล้วกดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญจากผม ผมจะหาพระดีๆพระดังๆนะครับ หรือพระที่ทุกท่านยังไม่เคยรู้ยังไม่เคยเห็นนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ครับ ขอบคุณครับ